ไล่เลียงเหตุความไม่สงบของอิสราเอลณขณะนี้นะครับกลุ่มฮามาสเนี่ยยิงจรวดใส่อิสราเอลไปก่อนเลยครับ 5,000 ลูกเยอะมากครับมีผู้บาดเจ็บเนี่ยกว่า700คนเสียชีวิตกว่า40คน ในส่วนของคนไทยที่โดนจับไป1คนเนี่ยยังไม่ทราบชะตากรรมครับแต่คนที่โดนยิงบาดเจ็บเนี่ยณขณะนี้ปลอดภัยเรียบร้อย ด้านในส่วนของรัฐบาลไทยณขณะนี้ให้คนไทยสามารถติดต่อสถานทูตได้24ชั่วโมงครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีสั่งกองทัพอากาศเตรียมนำเครื่องบินไปรับคนไทยกลับมาให้ปลอดภัยครับ การปล่อยจรวดไปกว่า 5,000 ลูกเรียกว่าปฏิบัติการดาบเหล็กจากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อการร้ายฮามาสเนี่ยก็ปลอมตัวนะครับเป็นพลเรือนใส่ชุดเหมือนกับเราเนี่ยไม่ใส่ชุดทหารปลอมตัวเข้าไปครับจากนั้นก่อความวุ่นวายอลังการ ด้านกองทัพอากาศของอิสราเอลครับก็ตอบโต้ด้วยการเอาระเบิดเนี่ยไปทิ้งที่ฉนวนกาซาครับเพื่อเป็นการตอบโต้การกระทำครั้งนี้แล้วก็มีภาพนะครับต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมากมายเช่นคนอิสราเอลเนี่ยแห่ไปบริจาคเลือดนะครับที่โรงพยาบาลต่อคิวกันจำนวนมากเลยครับเพราะว่าต้องการเนี่ยเอาเลือดไปให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ด้านนายกรัฐมนตรีจากประเทศเยอรมันครับและก็สหรัฐอเมริกาเตรียมสนับสนุนให้ทางอิสราเอลเนี่ยตอบโต้อย่างถึงที่สุดในส่วนของรัสเซียเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับหนุนในส่วนของกองกำลังฮามาสให้จัดการเช่นเดียวกันงานนี้เนี่ยมันลุกลามครับ เช่นเดียวกับรัฐบาลของอิหร่านครับก็สนับสนุนกลุ่มฮามาสให้เข้าไปจัดการกับอิสราเอลเช่นเดียวกันงานนี้ครับเรียกว่ามันคือสงครามย่อยๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าในฐานะของคนไทยคนหนึ่งนะครับอยากให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลกลับมาได้ทุกคนครับไม่ว่าจะคนที่โดนจับหรืออะไรก็ตามแต่อยากให้กลับมาอย่างปลอดภัยครับ